ประเดิมครม.ประยุทธ์ สองทับสาม หลังปรับครม.ได้ขุนคลังชื่อขลังอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์มาประดับบารมีทำหน้าที่ขุนพลนำทัพแก้โจทย์ยากวิกฤตเศรษฐกิจที่ไทยยังอยู่ในใจกลางมรสุมไม่ต่างไปจากการถูกโอบล้อมด้วยโควิดภาคสองจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ที่หนักอกสองลุงคือปัญหาปัจจัยภายในทางการเมืองที่คู่ขนานความมั่นคงเฉพาะหน้ากับม็อบ สิบสี่ ตุลาของกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันมะรืนนี้ที่หัวหน้าป้อมพลเอกประวิตรมั่นใจว่าจะเอาอยู่หากจะมีการล้อมกรอบทำเนียบดังที่อานนท์ว่าเพราะเชื่อว่าจะมีมวลชนไม่มาก ที่สอดรับกับผู้ใหญ่หลายสีที่ประเมินสถานการณ์ผ่านสามข้อเรียกร้องใหม่ของกลุ่มคณะราษฎร หกสาม และท่าทีของแกนนำในห้วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาที่แม้จะพูดถึงยุทธศาสตร์กินข้าวทีละคำแต่การประกาศเคลื่อนม็อบล้อมทำเนียบและการยืนยันการชุมนุมบนเส้นทางถนนราชดำเนินก็เป็นส่วนสำคัญที่กำลังมีการประเมินกระแสโดยอดีตกุนซือรองนายกรัฐมนตรีไพศาลพืชมงคลประเมินสถานการณ์ว่ากระแสพลิกกลับแล้วม็อบแผ่วจากที่ตู่จตุพรยืนยันว่ารถตู้ขนคนจากต่างจังหวัดถูกยกเลิกหมดรถห้องน้ำก็ไม่มาเวทีก็คงตั้งไม่ได้ แต่คนทุกสียังต้องการไล่นักการเมืองถ้าหากไม่กระทบสถาบันก็จะไล่นักการเมืองได้สำเร็จการชวนคนมาร่วมชุมนุมอ้างว่ามาไล่นักการเมืองแต่กลับมากระทบสถาบันจึงเท่ากับช่วยนักการเมืองและทำให้ผู้คนขยาดทำให้ม็อบแผ่วไปอย่างน่าเสียดาย เช่นเดียวกับคำนูนสิทธิสมานสวอดีตคนเดือนตุลาที่เป็นห่วงม็อบเด็กกับการเดินไปสู่สถานการณ์อันตรายและน่าเป็นห่วงมากโดยไม่เห็นด้วยเอาข้อปฏิรูปสถาบันเข้ามาปนสองข้อเพราะเป็นไปไม่ได้กับสภาพสังคมไทยขณะนี้การนัดชุมนุมทั้งวันและสถานที่ไม่เหมาะสมซึ่งคนทำม็อบทุกฝ่ายทราบดีรวมถึงไม่เห็นด้วยกับการประกาศชูสามนิ้วซึ่งวันที่ สิบสี่ ตุลาคมจะไม่มีเพียงแต่กลุ่มผู้ชุมนุม ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่ควรเลี่ยงการชุมนุมในช่วงนี้เว้นแต่แกนนำมีเป้าประสงค์เฉพาะซึ่งคำนูนไม่เชื่อว่าวันที่ สิบสี่ ตุลาคมจะมีมวลชนมามากกว่าม็อบ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา สอดรับกับจตุพรที่มั่นใจว่าม็อบ สิบสี่ ตุลาจะน้อยอย่างน่าใจหายด้วยภูมิรัฐศาสตร์การเมืองที่หลายฝ่ายไม่สบายใจที่จะมาร่วมที่หากม็อบยังยืนยันเพียงสองข้อแรกคือให้ลุงลาออกสภาเปิดวิสามัญแก้รัฐธรรมนูญจะสำเร็จแต่หากทะลุเพดานไปข้อสามจะทำให้สองข้อพังไปด้วยพร้อมเสนอให้ขยับเลื่อนการชุมนุมจาก สิบสี่ ตุลาคมออกไปและเอาข้อเดียวเหลือประยุทธ์ลาออกหรือถ้าพ่วงแก้รัฐธรรมนูญก็มีโอกาสจะมีคนมาร่วมและชนะแต่ถ้ายืนยันยังมีข้อสามจะจบเร็ว ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อไปกับท่าทีการประเมินของทุกฝ่ายรวมถึงแกนนำม็อบที่ยังยืนยันทะลุเพดานว่าไปถึงจุดใดในสภาพหน้างานที่กำลังมีการขยับนัดมวลชนของฝ่ายต่างๆแล้วไม่แต่อดีตพระพุทธอิสระที่เริ่มเคลื่อนไหวขณะเดียวกันก็มีการเตือนในเชิงการข่าวมั่นคงว่าให้ระวังตัวแปรแทรกซ้อนจากภายนอกที่จะนำมาซึ่งการสร้างสถานการณ์กับทั้งสถานที่และบุคคลในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ และอีกพอยที่น่าจับตาคือกระแสการพลิกท่าทีกันอีกตลบของฝั่งรัฐบาลและสวในประเด็นแก้รัฐธรรมนูญการทำประชามติที่กำลังมีการโยงไปเป็นเหตุผลของการเลื่อนเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเป็นอีกเอฟเฟกต์การชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันทางการเมืองของสองขั้วข้าง